เอาละครับต่อไปนะฮะต่อไปนี่เรียกว่าเป็นรางวัลสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่
สุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น นักแสดงชายยอดนิยม
ถูกต้องค่ะ
นะฮะเอาละครับ
ก็ รางวัลอันนี้โอกาสสุดท้ายของพี่ละ
ผมเนี่ยคนโหวตมาเยอะนะผมจะบอกให้
<laughs> มีคนโหวตมาให้พี่ด้วย
โหวตเยอะนะโหวตให้ออกจากวงการเนี่ยเยอะมากนะ คุณอย่ามาทำเป็นพวกกับผมอย่างนี้นะคนโหวตเยอะนะ อ่ะ
หนูไม่ได้โหวตนะ
จริงเหรอ
ไม่ได้โหวตไม่ได้โหวตโอเคไหม
แต่มีนางร้ายเขาโหวตอยู่ให้ออกจากวงการ
อ่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวเรามาร่วมกันลุ้นกับคุณผู้ชมทางบ้านกันดีกว่านะคะว่าใครจะได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดนิยมนะคะซึ่งผู้เข้าชิงนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับ ครับ
รางวัลดาราชายยอดนิยม มีผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดดังนี้ ตุ้ยเกียรติกมลล่าทา เวียสุกลวัฒน์คณารส ติ๊กเจษฎาพรผลดี นัท AFC นัทศักดาธร ดิวเดอะสตาร์ อลงกรณ์ต้นหนองดู
ดารายอดนิยมชายนะครับที่มีผู้โหวตเข้ามามากที่สุดเลยนะครับได้แก่ คุณเกียรติกมลล่าทาครับ เชิญคุณตุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
วันนี้ ขนกองเชียร์มาเพียบเลย
ครับแฟนคลับมากันเยอะมากนะฮะ เชิญคุณตุ้ยครับได้พูดอีกแล้วฮะ
ขอบคุณแฟนคลับต่อตุ้ยมากเลยนะครับครับผมแล้วก็ ขอบคุณ ทั้งที่ใช่แฟนคลับแล้วก็ไม่ใช่แฟนคลับด้วยนะครับขอบคุณคมชัดลึกครับที่มีรางวัลดีๆอย่างนี้นะครับทำให้ผมมีกำลังใจเป็น แรงผลักดันที่จะทำให้ ทำงานมีคุณภาพต่อไปนะครับขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่รับรางวัล Popular Vote นะครับทั้ง4ท่านด้วยนะครับ
รวมถึงทุกๆรางวัลนะคะที่ได้รับในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้มอบรางวัลทุกๆท่าน